อันละ60 บาท ถ้า50มันสิไอ้บางคนนี้ครับ พี่น้องครับ พอดีไปเติมน้ำมันไปพ่อเขาเจ้ามาขายไม้กวาดพอดีเขาเจ้าขายอันละ50อันละ60อันละ70ถ้า50นี่มันสิบางกว่านี้ไหม
ผู้ชายติ
มันสิบางนี่60 บาท แต่ว่าหัน70ซัมบาฟอนเขามาใส่เลยครับ ซัมบาฟอนเขามามันเลย
ละร้อยซะติ แม่
มันก็ หายากเด้อเขาเจ้ามาขายแบบเล่ขายมาแตะบ้านเขาไปซื้ออยู่ร้านค้าส่วนมากมันบ่ใครนั่น มันมันดีครับ
ล่างแล้ว
ขนกันนิ่มดีครับ <laughs>
คือเก่าล่ะเราเห็นอยู่ ต้องขายมานี่มันก็รู้คือเก่าล่ะ
เออ
นี่สิ50 บาทเฮ็ดฟ้า เฮ็ดดีดอก
เฮ็ดดีเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นดอก
เอ้า ผมตกใจเหมือนพอดี มันเหลี่ยมอยู่หม่องนี้ครับ
นี่มันสิหักก้อนได้เท่า
พี่น้อง
นี่มันสิหักก้อนนี่
บ่
ได้
หักมือบ่เป็นหยังดอกครับ
น้อยมาก
พี่น้องครับฝนตกครับบ่ได้มา เล่นน้ำ
ว่าฉันไป
เจบ่
ว่าฉันไปนะ
โดนแล้ว
ว่าฉันไป
ผมข้าไปหาตะกับปูครับ
หาหมอ
ผมข้าไปหาตะกับปู
หรือว่าจะไปเอายาค่ะ
ยามาใส่ครับ
โรงพยาบาลมัน
เป็นหยังครับ
หมอนัดฉันไปอะไรไป
หมอนัดท้องคือใครครับแต่เนาะ
จ้ะกินยังไงใคร
เป็นหยังคือใส่ผ้าฟิตแท้
ใช่ชื่อละเกี่ยวว่าชื่อหอนอยากใส่เซียวอยากใส่โซ่บ่ฟิตบ่มาบ่แต่กิน
เออ
แค่รวมแล้วก็บ่เป็นแต่กิน
เออขันใส่บ่รัดรูปมันบ่เป็นตากิน
นั่นแหละเนี่ยอาจารย์ก็กิน
ต้องใส่รัดรูป
เขาว่าแต่กินของเขาเขาเชื่อ ให้เวลาไป
<laughs> ใส่สามส่วนพี่น้องครับ
สามส่วน
อันนี้เขาเอิ้นสามส่วนบ่ครับ
ก็จักจะตีร้านมันลายเฮาให้
บักม่วงเจ้าปีลงไปหยังล่ะ
มันร้อนมาเอาไปกินได้ปัว
มันหล่นโอ้บ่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 หันบักม่วง มัน
ปีมันร้อนตัวเขาบ้างเขาไม่กินให้
โอ้นี่มันสุกตัวนี้แหม
กินแล้วแซ่บแซ่บกินนะ
ฮะ มันสุกแล้วตัวนี้
จ้าเสียไหม
ผมขอจังไว้เบียง
เอาไม่เอาเบิด
โอ้ยมันแสบบ่เนาะเนาะ
ซี่มันตัวย่างเลยดิเอาไข่ปลาซี่
โอ้ยผมกะซิมบ่ได้ครับเพราะว่าผมกะ ค้าทายอยู่ครับ
เอารถสั่นเอารถเพราะว่า
ผมเอารถอะครับ
แซ่บไม่อยากพากินเนี่ย โรน
พี่น้องครับกล้วยเชื่อมหลายมื้อนี้โอ้กล้วยตากแห้งหลายครับ
กล้วยขายก็บ่ได้ฝนตกมันนั่นม่วงมันหลาย
กล้วยถุงละ20 บาท
จ้า ตากแห้งกล้วยเขาก็ไป
มื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนตกแห้งบ่ครับบ้านเมืองครับ
โอ้ยซื้อมาขายก็150
ฮะ อึ่งผมได้กินแล้วอึ่ง
แรกก็200 150
150แต่ว่าต่อไปเจ้าเตรียมรถบัดที่เนี่ย
เปรียบยัง
เตรียมโลละ300-400รถ
ไหนก็ว่า
โอ้ยเถอะมันก็อึ่งนี่ อึ่งนี่มันออกแค่ งวดเดียวเด้อึ่ง โอ้ยมาอุบาทเถอะเนาะ
ปีละเที่ย
บักต้นกับปีละเทื่อนั่นล่ะครับบัดที่นี่บ้านใดฝนบ่ทันได้ตก บ้านใดฝนบ่ทันได้ตกไอ้ เข้าเจ้ากะ สิขายแพงตัวถ้ามันออก โอ้ประเทศตลาดไม่มานี่ พี่น้องครับตลาดนัดไม่ครับอีกหม่องนึงอีกนะครับ นี่ทางไปบ้านย่างแต่ว่าหันไปทางพี่รอสีออกปากทางครับตลาดนัดคือกันอันนี้มีเฉพาะวันอาทิตย์ คุณเจไปเสิร์ฟไปครับไปเบิ้งบ่ไปเบิ้งไป
ไปเบิ่งแล้ว
มีของขายหลายบ่
ฮะ
ขายของขายหลายบ่
ว่าหันมาตัง
บ่ทันมาตั้ง
ฝนตกเขาบอกว่าเปลี่ยน
โอ้ วันอาทิตย์ฝนตกพอดี
เรียนมันเจิดมันแฉ
เปิดเฉพาะวันอาทิตย์บ่
มันแฉ
มันแฉะ
มันแฉเปิดบ้านได้
ถ้ามันแฉะยังก็บ่ดีหรอกครับ
มันเจิดเขาจะเหยียบที่ดินเขาบอกมาขาย
นั่นละขันแฉะยังก็บ่ดีหรอกครับ
อาทิตย์15สิมาล่ะ
ผมหาถุงสิใส่นี่อยู่
ให้ยังค่ะ
งั้นผมหาถุงสิใส่มะม่วงลองไปชิมกัน
นี่ สงสาร
บ่
เลย
เดี๋ยวผมสิหาเอาดอกครับ
มาเต็งฉันเนี่ยค่ะ
เฮ้ พี่น้องครับ เจ๊ว่ามาเต็งให้แน่พอนะ
มาเต็งฉันเนี่ยค่ะ
โอ้ยเนาะ โถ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 มาใส่ฟิตแท้
เก่งฉันหลายค่ะ
อีแม่ข่อย
เก่งฉันหลาย
ฮะ
เขามาให้ฉันจะวัด
บ่
10โต
บ่
เสียกับ10โตเสียสิ
นอนใส่กางเกงฟิตๆจังซี่ดิยั่วแขกมา
จ้า
พี่น้องครับพอดี <laughs> ออกมาเติมลมรถ ปาที่ก็เลยไปเติมน้ำมันอยู่ปากทางเลยได้ซื้อไม้กวาด ซื้อไม้กวาด กลับมาก็เลยมาแวะหาเจว่าเพิ่น
ไปเหี่ยวอยู่ผู้เดียวละเท่าเอ้ย
มือนี่ว่าท่านได้มาหากันปานใดหรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวจะจ่อกันครับ <laughs> จะจ่อมือกัน
เอาทูมาจุดเนี่ยสู ได้เงินว่าตัวไหน
เดี๋ยวมือจะจ่อก็จะเอาทูบให้เพิ่นจดอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ
หาแต่เสียเงินเหรอ ตัวแต่คอยเสียเงินเหรอ
<laughs> งวดนี้ไปให้ยายนางจุดดีวะคือ
เอาคอยยังง่ายอะไร
ไปให้ยายนางจุดเนาะ
จ้าใครดวงไว้ดวงมัน
พี่น้องครับเดี๋ยวงวดหน้าสิเอาธูปไปให้ยายนางจุดครับ555หมานก็เจว่าแต่ว่าเจว่านี่
คอยว่าหมามันเสียดหนาเสียหลังเลยนี่
ถ้าออกช่องของอาจารย์คมนี่ว่าหมานปานใดออกช่องอื่นนี่หมานครับบอกเลข <laughs> ได้งางไหมครับ พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ
งานธรรมดาสิเป็นหยัง
มือนี้ถ้ามีคนมาซื้อตำหุงไปโอ้ยมันอันฝนตกเนาะ
เออบ่
ฝนตกบะม่วงอีหยังท่านอยู่หั่น
มะม่วงเอาไปกินไหม
บ่แม่นบ่ว่า บักม่วงซื้อบักม่วงผมบ่ได้ว่าไปกินดอกม่วงอยู่นะก็บ่เกิด
แล้วมะม่วงยังล่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาตั้งม่วงนี่ล่ะ
ไม่หารถ
พี่น้องครับบักม่วงพันธุ์นี่ใหญ่ดีครับของ เจว่าครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งครับนี่คือแต่ว่าตามที่เว้าเพิ่นก็ว่ามันบ่แซ่บนะครับมันบ่แซ่บแต่หน่วยใหญ่ดี หน่วยใหญ่ดี
ง่ายอยู่บ่แซ่บ
หน่วยใหญ่ดีแต่บ่แซ่บครับแต่ว่าสิลองมึงกัน
มิดเอาไม่ชอบ
ที่ว่าบ่ฟันถิ่มกับเพราะว่ามันเป็นโฮมย่างดี เวลาแขกไปไทยมาเพิ่นมานั่งกินตำบักหุ่งอยู่นี่ เพิ่นกะสิ
ก็ห่ม
ได้มีหมองพักหมองเศร้าหมองส้น
มันไม่ห่ม
คลิปนี้กะ
อาแค่ห่มสิดอก
เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันบ่มีหยังดอกพี่น้องแค่ถือไม้กวาดมาอ้างพ่อใหญ่ว่าซื่อ
อีเสายังมัน
<laughs> บ่หยังครับ
กลัววะ
เดี๋ยวผมไปถามป้าอยู่กันครับว่าเพิ่นสิเอาบ่ครับ ถ้าเอาเดี๋ยวผมกลับมาเอาเด้อครับ เด้อ
จ้าใครไปบอกนาย
เจ้าโอ้ยเขานั่นก็อยู่จังซั่นละก็
ฮะ ไม่เจอ
อยู่คือเก่านั่นล่ะครับ เฮ็ดโอ้ยเนาะ
ใครไปนาสิ
ของเจ้าสินแนวเท่านี้บ่
บ่ค่ะ เอาใครบ่มี
โกนบ่
กวนดอก
<laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอุบาทอุบาทบาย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 
หนวดออกมันหนวดมันหลาย
เออ